เครื่องน่าจะลง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลนะ เราก็ต้องเดินทางด่วนใน เอฟ ซี เนื่องด้วยตอนนี้โครงสร้างเราพร้อมเสร็จสรรพทุกอย่างแล้วนะ เอฟ ซี
ต้องจับตาเล็ก
ไปเอา
แต่ว่าเราขาดอย่างหนึ่งก็คือ
เริ่ม
ที่สองกับพี่นายก่อน
ยกไป
สีกระป๋องนะทุกท่าน
มาผู้ไทยป่ะ
พอดีว่า
บอล
เราขาด
เราทำการเชื่อมเหล็ก
บอบอนี่ดิ
เราขาดสีกระป๋องที่จะมาพ่นรอยเชื่อมนะ
เชื่อมเหล็กข้างๆนี่ดิ
เอฟ ซี แต่ว่า เมื่อวานผมซื้อไปแล้วแต่ว่าเราลืมมาไว้ที่
ต้องมีไม้
นะ
ได้
ลืมมาไว้อยู่ตรงรถกระบะคันเก่านะ เอฟ ซี
ฮะ
สามารถพ่นได้
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องซื้อใหม่นะเพราะว่าถ้าจะกลับไปเอาอยู่บ้านเนี่ยมันก็ไกลเกินนะท่านผู้ชม นะก็เลยจำเป็นต้อง
ได้
ซื้อใหม่ นะพี่น้องซื้อเอาใหม่ นะก็มีกัปตันเป็นคนขับโอ้มีรถตามหลังนิดหน่อย
ซ้ายขวา
นะมาผมจับให้ไหม
ซ้ายขวา
นี่นี่ทางนี้ นี่ใน เอฟ ซี ก็เดินทางนะฮะ ฝากสั่งในเด้ออีลาในโพธิเด้อ ไอผมถือให้ไหมหรือว่าไม่ไม่ต้องป่ะ
ถือก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวผมถือได้อยู่
ได้อยู่เนาะไหวเนาะ
ไหวไหว
เฮ้ยเฮ้ยเข้าป่าเลยเฮ้ยฮะ เราก็เดินทางใน เอฟ ซี เหมือนจะมีลมเลย ไม่ผม
ลมแรง
ลมแรงลมแรง ตอนนี้ก็ เดินทางนะ ไป ซื้อที่เชื่อมเอ้ยที่พ่นนะรอยเชื่อมใน เอฟ ซี นะครับ ก็เป็นเฮ้ยมา ก็เป็นร้านเพื่อนของไดยังกึม เป็นร้านวัสดุก่อสร้างเป็นเพื่อนกัน นะ ตอนนี้ก็ เดินทางไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี โอ้แดดร้อนเนาะ แดดร้อนสุดๆนะ โอเค อ่ะก็มาถึงร้านแล้วนะ เอฟ ซี โอ้ มาถึงแบบ รวดเร็วทันใจ มาเร็วมากเลย ท่านผู้ชม โอ้แดดร้อนผมจะลงยังไงนี่ เออ ไหนกัปตันมาเอาตัวไหน สี สีสเปรย์ โอ้อันนี้ ที่เอาไปเมื่อวานกระป๋องหนึ่งไม่ได้ใช้เลยลืมไว้อยู่รถกระบะ
เนี่ยได้แล้วที
ไป
อย่างผมมาถึงได้เลย
โอ้
โอ้แดดร้อนมากครับทุกท่าน
แดดร้อนแดดร้อน โอ้ ร้อนสุดๆโอ้ แดดร้อนสุดๆ
ห้าสิบบาทสิอย่างเดียวนะ
ห้าสิบบาทอย่างเดียวครับ
อย่างเดียวห้าสิบบ่
เอาเอาไปเสร็จเงินเอาไปเสร็จไหม
หึ
มีเงินสดไหม
เออเอาเอาเอาสักหน่อยก็ดี
ห้าสิบบาทนะครับเอฟ
เดี๋ยวเราเปิดอยู่ไหน
ซี
เนา เนาไปอวด
เราได้ของแล้วนะ
โอ้ร้อนมากเลย
สิ่งที่เราต้องการนะครับผมก็คือสี
เมื่อวานซื้อไปแล้วลืมไว้ในรถกระบะคันเก่า
มุงแล้วเด้อมุงแล้วเด้อ
ยังไม่ได้มุงติดไม้ฝารอบบ้านก่อน ว่าจะมุงแต่ว่ามันไม่ทัน อันนี้เขาเป็น เอฟ ซี เราด้วยนะอย่าลืมช่องอีกช่องหนึ่งเด้อ กัปตันดัมซิ่ง ห้าสิบเนาะ เอา เออเอาใช่
ครับผม
ขอบคุณหลายๆรวดเร็วทันใจ เอฟ ซี โอ้เราไปซื้อนี่ไม่ถึงแปดนาทีนะนี่ ฮะห่าง
ตอนกลับเราก็ ชมบรรยากาศระหว่างเดินทางสักหน่อยเนาะ
ใช่ แดดร้อนมากเลย นี่นะ เอฟ ซี ร้านเพื่อนได้ยังคืมนะ ไป let's go เดินทางนะ เอฟ ซี ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเรามาซื้อเร็วมาก อยากเฮ้ยหลักกิโล เฮ้ยหลักกิโล มันน่าจะมีเลขนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีลมแรงหรือเปล่านะ เอฟ ซี ผมก็พยายาม นะ คุยให้เสียงดังที่สุด นะ เดินทางกลับนะ เอฟ ซี หลังจากไปทำภารกิจใหญ่นะ ไปซื้อกระป๋องสเปรย์พ่นเก็บรอยเชื่อมนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เดินทางกลับนะครับ จุดหน้างานนะ ระยะทางก็ประมาณสัก ประมาณหนึ่งกิโลนะ เอฟ ซี ประมาณหนึ่งกิโลโดยประมาณนะ โอ้ซิ่งเลยนะ เอฟ ซี ไปอย่างเร็วนะท่านผู้ชม โอ้เหยียบมิดไม้นะฮะ โอ้เหยียบมิดไม้เลยเหรอ มิดไม้เลยบอก เรื่อยๆนะ โอ้ เอา นี่ก็เป็นการไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี เราก็มาเรื่อยๆไม่ได้เร่งรีบอะไรมากมายนะ เอฟ ซี
ปลอดภัยไว้ก่อน
ปลอดภัยไว้ก่อนนะพ่อสอนไว้นะ ไปตามรถตู้ไปเลย นี่นะ เอฟ ซี คาดว่าน่าจะถึงแล้วล่ะข้างหน้านี้นะ หน้างานโอ้เราซื้อไปไม่ถึงแปดนาทีเลยเนาะ
ได้เราไปแป๊บเดียวครับผมครับ
ห้าหกนาที เฮ้ย อะไรวะให้ทำไมจอด
เอาทำไมจอดทำไม
เฮ้ยอะไรวะ
จะเสร็จบ่มื้อนี้
ตกใจ
งงเลย
โอ้งงเลย เฮ้ย ยังไงอะ
มาระบบไฟ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไปไหนมานะเมื่อกี้
ถึงแล้ว อ่าที่ทำงานเรียบร้อยครับผม
ฮะ ฮะ ฮะไหลไหลไหลเฮ้ยเฮ้ย อายาเสียวจังเลยอายา
อยู่ไปได้เลย
เหมือนสีจะถลอกเลย ผมลงก่อนดีกว่า
ไฟก็ติดติดดับดับๆนะสิ
เฮ้ยมันทำไมมันยุ่งให้ไปข้างนี้วะ
เออ
โอเคพอ อ่าเรามาถึงกันแล้วนะครับผม
นะโอเค ก็มาถึงแล้วอย่างรวดเร็วทันใจให้กับเฮ้ยงานนี้กัปตันเฮ้ยน้อง โกกไลถนัด
เหรอ
เออ ไป เอ้าทำไมดับอ่ะ ไฟดับบ่
ตอนนี้
อ้าวไฟติดติดดับดับ
ปลั๊กหรือเปล่าวะ ปลั๊กเราเหรอ
ปลั๊กหลวมบ่
ตอนนี้นิ่งสงบเลย
เหรอ
เอาเหรอ
ไม่ใช่มันละลายตรงหม้อป่ะ
เสียงยังมีอยู่ไหมอ่ะมาแล้วนี่ ดับแล้ว
โอ้
เฮ้ยจะเสร็จไหมเนี่ยงานนี้
ดับอยู่นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เกิดปัญหานะ
ปัญหาใหญ่หลวงนะ เอฟ ซี
เชื่อมไม่ได้นะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยมาแล้ว ยังไงเนี่ย โอเคครับ เอฟ ซี ก็มาถึงแล้วนะฮะ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม อ่ะดับอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยอะไรอะ
อ้าวมาแล้ว เฮ้ย พอเชื่อมแล้วมันดับแสดงว่าปลั๊กหลวมนะลองเชื่อมดูดิคุณ
ไฟเยอะขนาดนั้นเลยเนาะ
ลองเชื่อมดูดิ แป๊บหนึ่งก่อนให้ดูก่อน
เหมือนจะทำงานต่อไม่ได้นะนี่ ไฟติดติดดับดับอยู่นะนี่
เฮ้ยถ้างั้นไม่เกี่ยวแล้วน่าจะเป็นที่ไฟจริงๆแล้วล่ะ เอาไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ